สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่คมชัดลึกเม้นต์เม้าท์ค่ะ
เมนเมาส์ค่ะ
วันนี้เป็นหน้าที่ของดิฉันนะคะดวงใจสะอาดจิตค่ะ
ค่ะ และเพญนภาดำเล็กค่ะพี่แป๋ว
เราสองคนนะ
สองสาวดาวเต้นหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ใช่ดาวเต้นจะบอกว่าสวยงามตามทั้งเรื่องดูปากเออตามทั้งเรื่องอะไรไม่รู
ตามท้องเรื่องอีกแล้วเรื่องอะไรอะ เรื่องจากจักรวง้วงหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นกุมารทองหรือเปล่า
เออเหรอ
ไม่ใช่เรื่อง
ปลาบูทองดีกว่าไหม
ปลาบูทองหรืออะไรประมาณนั้นเนี่ย
เออเอื้อยอ้ายอะไรอย่างเงี้ยเออ
หรือจะเป็นแรงเงาดีมุตตามุนินนะต้องอิงกระแสเขานิดนึงนะ
อ๋อ โอเค โอเคโอเค
เรตติ้งเขาพุ่งกระฉูด
อิน อินกันทุกวันพี่แป๋วอินกันทุกวันเอออินกันทุกวัน
อินมาก นะตบตีกันไปเรื่องผัวผัวเมียเมียนะขอให้บอก
ทุกวันนี้จะแบบว่าเรียกชื่อกันละ
จริงๆเพนจริงๆเรื่องแบบนี้พี่ไม่ค่อยชอบหรอกเรื่องผิดบาปแย่ง
ไม่ชอบใช่ไหม อืมไม่ชอบเลยแต่ขึ้นเฟซขึ้นเฟซทุกวันถ้าแบบว่ามีละครแรงเงาเมื่อไหร่นะพี่แป๋วต้องแบบว่าขึ้นเฟซตลอด
สามีคนอื่นอะไรเงี้ยไม่ชอบ ตลอดเวลาอินไง อินไง
เอออินมากอ่ะ
เรื่องอะไรที่เป็นผิดบาปไม่ถูกต้องผิดศีลธรรมไม่ได้
ถ้าเป็นถ้ามีถ้ามีผัวแบบนี้เนี่ยไม่มีดีกว่า
ไม่มีดีกว่าเลิกมันไปเถอะเออจะไปทนทำไมน้องนภาผอผอเนี่ยเอาไว้เอาไว้ไม่ได้
เลิกเถอะเอออะไรอย่างงี้เออ ใช่ไหม แล้ววันนั้น วันนั้นน้องพามาได้บอกไหม
บอกไปแล้วบอกไปแล้วเลิกเถอะนะ
เออ เลิกเถอะแบบแบบพี่เป๊กอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออแบบเอ้ยอย่าไปพาดพิงถึงเขาบอกว่าไม่ได้พูดจะพูดถึงในละครบทบาทการแสดงของเขานะอินไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะ
อ๋อ อ๋อ อืม ใช่พี่แป๋วเราไม่ติดวันแรงเงาแห่งชาติ
รถไม่ติดเลยนะจันทร์อังคารนี่แบบว่ากระแสนี่ fever มากๆเลยนะ fever จริงๆเพนใครไปไหนมาไหนก็ต้องพูดถึงนพนภาพูดถึงมุตามุนิน
อื ม ต้อง ก็ก็อย่างที่บอกแล้วพี่แป๋วเคยพูดบอกว่าผู้ชายไม่เคยดูละคร ผู้ชายต้องดูละครพี่แป๋วเพราะในโซเชียลมีเดียนี่แบบว่าพูดถึงมุตามุนินนกนภาอะไรกันเยอะมากมาย
ใช่
คนก็เลยแบบว่าพูดหนึ่งอ๋อ
อีกอย่างที่คนพูดถึงเยอะนกสองหัวโอ้เยอะมากรัชนก
นกสองหัวรัชนกนั่นเอง
อ่ะเพน
ฮะอ๋อ
ข่าวข่าวของเราเยอะมากเดี๋ยวจะเมาส์กันไปบอกว่าเวลาจะหมด
ได้ได้ได้ โอ้ยเมื่อเช้าเลยพี่แป๋ว
เออว่าไงน้องเพน
ข่าวดีเลยจ้าโอ้โหตื่นเต้นมากตื่นเต้นเหมือน
โอ้ ตื่นเต้นมากเหมือนเหมือนมันนึกว่าแต่งงานหรือมั่นเองอะนะผู้ชม
เหมือนบ้านเองโทร
รู้สึกหน้านางนี่แบบฉ่ำมากๆเลยอะ
โทร โทรหาแม่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วบอกแม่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 โอ้โหตื่นเต้นแทนแม่นะเนี่ยแม่บอกแม่ไม่ตื่นเต้นเลยน้องก็ไม่ตื่นเต้น
โอ้โหเดี๋ยวทำมือทำมือทำมือ อืม ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะคะว่าเพญนภาน้ำเล็กของเราค่ะจะอินกับทุกทุกสถานการณ์นะคะดูละครเรื่องไหนถ้าว่าดาราคนนั้นมาก็จะบอกอุ้ยสนุกมากละครเพนชอบมากเพนชอบตลอด
เห็นว่า ไม่ อืม ไม่จะบอกว่ากรณีของตั๊กมงกตเนี่ยพี่แป๋วจริงๆเราเห็นน้องมาตลอดไงเราก็แบบรู้สึกแบบเฮ้ยดีใจกับน้องไงแล้วพอยิ่งถึงวัน
อืม อืม ค่ะ ดีใจอิจฉาเพนเอาให้แน่
ดีใจ
อ๋อดีใจ
พี่แป๋วอย่าเอ้ยอย่าให้น้องดูไม่ดีสิ
เอาโอเค อ๋อใช่ใช่ดีใจแทนน้องเขาเป็นฝั่งเป็นฝาไป
ดีใจแทนตั๊ก ที่เมื่อเช้าเนี่ยได้มั่นแล้วพี่แป๋วกับเจ้าสัวบุญชัยนะ
อืม ดีแล้วแหละมั่นไปเสียทีนะเพราะว่าทำข่าวมาอย่างยาวนาน
ทุกวันพี่แป๋วคิดว่ายังจะจบเหรอไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบจนกว่าจะแต่งงานกันเลยจนกว่าจะมีลูกเลยนะ
จนต้องไปแต่งปีหน้าเลยนะ เออมีปีหน้านะ
เป็นมหากาพย์บอกไม่แพ้ฟิล์มกับแอนนี่เลยนะเนี่ย
โอ้โหแบบว่า ถูกต้องพี่แป๋วแบบขึ้นหน้าหนึ่งเกือบทุกวันพี่แป๋วเพราะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะว่าคือตั๊กเนี่ยแบบว่าคบกับเจ้าสัวบุญชัยเนี่ยแค่เดือนเดียวพี่แป๋วก็ประกาศมั่นแล้วเมื่อเช้าที่ประกาศมั่นเนี่ยอลังการงานสร้างมากพี่แป๋ว
เป็นข่าวแบบว่า ค่ะ ใช่ ใช่ เมื่อเช้าปักมั่นไปแล้วเรียบร้อย
นักข่าว ใช่นักข่าวนี้โอ้โหหนาแน่นมาก
อ้าว
นักข่าวแบบว่า
ต้องบอกเป็นนักข่าวสองสายนะทั้งสายสังคมสตรีแล้วก็สายบันเทิงนะ
อืม ถูกต้องเพราะว่า
ก็ต้องไปพวกสายธุรกิจด้วยนะ
ใช่เพราะเจ้าสัวบุญชัยเขาแบบว่าเป็นเป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นไฮเป็นเซเลบเป็นไฮโลไฮโซอะไรอย่างนี้ไงก็เลย่แบบว่ามีนักข่าวค่อนข้างไปทำเยอะแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยตั๊กเนี่ยได้ใส่ชุดพี่แป๋วชุดสวยสองชุดเลยนะ
สามสายนะ เป็นนักธุรกิจเป็นเซเลบเซเลบริตี้ด้วยอืมใช จ้าทั้งเพน
ชุดตอนตอนสวมแหวนเนี่ยเห็นแหวนเพชรแล้วแบบว่าวิบวับวิบวับเลยพี่แป๋ว
บอกไปก่อนว่ากี่กะรัตมูลค่าเท่าไหร่
สามกะรัตจ้าท่านผู้ชม
มูลค่าสิบล้านบาทถ้วน
โอ้โหเพราะเพราะเขาบอกว่าเป็นเพชรน้ำดีมากพี่แป๋วเพราะระดับเจ้าสัวบุญชัยทั้งทีพี่แป๋วจะมั่นสาวเนี่ย
ดีที่สุด น้อยไม่ได้อะนะผู้ชมอืม
น้อยไม่ได้ต้องแบบว่าเพชรราคาแพงเพชรน้ำดี
ที่สุดด้วย
ที่สุดในสามโลกอะพี่แป๋ว
ใช่ ที่สุดในโลกนี้เราเห็นอ่ะมูลค่าสิบล้านนะ
<laughs> เออ
เจ้าสัวบอกมาว่าสิบล้าน
อืมต้องบอกก่อนว่าเมื่อเช้านี้ชุดตอนพิธีมั่นเนี่ยพี่แป๋วเป็นชุดแบบว่าชุดไทยนะแบบโอ้โหเป็นปักเลื่อมนะปักเลื่อมสวยงามมาก
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ชุดตอนที่ตั๊กได้ออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยเป็นชุดสีแดงชุดชุดไทยเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ออกสีแดงๆเนาะแดงเลือดนกแดงๆนั่นแหละ
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
เออแต่ก็สวยนะเพราะว่าตั๊กเขาหน้าไทยไงแล้วก็ตอนสัมภาษณ์เนี่ยอุ้ยนักข่าวแบบว่าตื่นเต้นตัวตั๊กเองก็ตื่นเต้นนะบอกว่าตอนที่สวมแหวนเนี่ยเขาไม่รู้สึกอะไร
อืม
แต่รู้สึกตื่นเต้นอย่างเดียว
อืม
เพราะว่าตอนแบบได้ได้
ตื่นเต้น ไม่ได้รู้สึกอะไร ไม่ได้ดีใจไม่ได้อะไรแต่ตื่นเต้น
คือไม่คือ แต่ตื่นเต้นนะตอนนั้นน่ะณ
อืม
moment นั้นน่ะตอนสวมแหวนเนี่ยตื่นเต้นเพราะว่าด้วยความที่ไม่เคยแบบแล้วก็เห็นเพชรไง
ไม่เคยมั่นน่ะนะเพนอย่างว่ามั่นครั้งแรก
เพชรเออแล้วก็เห็นแล้วก็เห็นเพชรด้วยเม็ดใหญ่มากอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นตั๊กให้สัมภาษณ์แล้วก็ตั๊กก็บอกว่าที่ที่แบบว่าประทับใจทางเจ้าสัวบุญชัยเนี่ยก็คือตั๊กก็เคยพูดมาแล้วแหละว่ามีอะไรคล้ายๆกันพี่แป๋ว
ค่ะ อืม
มีอะไรคล้ายๆกันเอ่อธรรมะธรรมโมเหมือนกันนั่งสมาธินู่นนี่นั่นชอบศิลปะเหมือนกันแล้วบอกว่าตั๊กบอกว่าตั้งแต่มาเจอกับเจ้าสัวจับกับพี่ใหญ่เนี่ยพี่ใหญ่ด้วยความที่พี่ใหญ่เป็นคนที่แบบมีอะไรคล้ายกันแล้วก็เวลามีทำกิจกรรมอะไรเงี้ยทำเหมือนเหมือนกันอย่างตั๊กบอกว่าไปพาอยากจะไปดูหนังพี่พี่ใหญ่ก็ไป
ชอบศิลปะเหมือนกัน ค่ะ อืม ค่ะ ก็ไป ไปทำบุญ
ไปไปทำบุญก็ไป
อืม
แล้วก็ไปอะไรนะร้านไปล้างจานร้านอะไรชวนไปล้างจานที่อะไรสักอย่างนี้แหละประมาณเนี้ยก็ไปคือไปหมดชวนไปไหนก็
ไปดู ก็ไปคือไปหมดชวนไปทำบุญ ชวนไปทำดูศิลปะก็ไป
อืมใช่แล้วก็แล้วก็คนที่มีอะไรคล้ายๆกันพี่แป๋ว
ค่ะ
ขนาดมองภาพศิลปะเนี่ยมองได้เป็นชั่วโมงพี่แป๋ว
ใช
แล้วก็มองเหมือนกันด้วยมองอะไรคล้ายๆกัน
่ สามารถที่จะนั่งอยู่ด้วยกันสองคนดูภาพศิลปะหนึ่งภาพด้วยกันร่วมชั่วโมงได้อืม
ใช่ นี่แหละพี่แป๋วคือคู่ชีวิตอะเออ
ตามหากันต่อไปเพนเมื่อไหร่เราจะเจอผู้ชายคนนั้น
นะ ตามมาเราไป อ่ะ ส่วนนั้นน่ะสิพี่แป๋วก็ยังเมื่อไหร่จะเจอ
นั่นน่ะสิเห็นไหมพอพูดถึงเรื่องนี้นะคะ
จะอินตลอด
เพนนภาของเราก็จะอินดูหน้านางสิคะว่าแบบว่าดูฉ่ำดูมีความสุขเหมือนบันหนึ่งมั่นเองนะคะเมื่อเช้า
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ต้องบอกก่อนนะชุดที่ตักใส่สองชุดเมื่อเช้าเนี่ยมูลค่าเนี่ยชุดละประมาณห้าแสนนะ
อ้าว อืม
สองชุดก็ประมาณหนึ่งล้านบาทโอ้โหต้องบอกว่า
ใช่แล้วหน้าตักไทยมากพี่แป๋ว
ต้องบอกว่าทั้งตัวของตั๊กบงกชเนี่ยโหืมีมูลค่าเกือบสิบห้าล้านนะ
อ ม โอ้โหเยอะมากพี่แป๋ว
ก็แหวนเพชรสิบล้านแล้วอะ
อืมสินสอดเขา
ชุดอีกสินสอดแบบว่า
คือสินสอดเนี่ยเจ้าเจ้าสัวของเราเนี่ยเขาไม่ไม่ขอเปิดเผยเขาบอกว่าได้คุยกับแม่เล็กของแม่ของตักอยู่แล้วเรียบร้อย
ไม่มี อืม สินสินสอดที่ว่าก็คือแหวนนั่นแหละสามกะรัตก็พอ
คือแหวนเขาอาจจะคุยเขาอาจจะให้กันมากกว่านี้ไงแต่เขาไม่ขอเปิดเผยไงโอ้แล้วก็
ใช่ เปิดเผย แล้วเรื่องเสื้อผ้าเรื่องผมเรื่องอะไรเงี้ยก็แบบ
โอ้โหอลังอะพี่แป๋วเพราะว่าพ่อตั๊กแบบครั้งนะเป็นงานมั่นน่ะระดับเจ้าสัวแล้วแบบชุดตั๊กนี่ก็ต้องบอกกันว่าสวยจริงๆแล้วเพราะว่าตั๊กเนี่ยเป็นนางในฝันพี่แป๋วของเจ้าสัวด้วยเพราะว่า
โห อลังการงานสร้าง อืม ใช่นางในวรรณคดี
ใช
เอ่
เป็นนางในฝันแล้วตั๊กแต่งออกมาก็ดูแบบเป็นนางในฝันของเจ้าสัวจริงๆเพราะว่าตั๊กเนี่ยมีความเป็น
อ
เขาเรียกอะไรหน้าไทยอ่ะใส่ชุดไทยสวยมากสวย
หน้าไทย เห็นเขาบอกว่าเป็นพิมพ์พิมพิลาไลยเออสวยขนาดนั้นก็อยากจะรู้นะว่าเจ้าสัวเป็นขุนแผนหรือขุนช้างนะ
อ่าพิมพิลาไลย ใช่ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิพี่แป๋วแต่เขาไม่ได้ไม่บอกนะ
เอ๊ะนักข่าวไม่ยอมถามนะว่าตกลงแล้วเจ้าสัวเนี่ยจะเป็นขุนช้างหรือขุนแผน
เอ อ <laughs> นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
นะให้คาดเดากันเอาเองนะว่าตกลงจะเป็นใคร
ให้แค่เราเองเพราะเพราะเจ้าสัวก็ไม่ได้บอกด้วยไงเออ
เนี่ยอ่ะต้องบอกก่อนว่าแขกที่มาร่วมงานเนี่ยก็คลาคล่ำมาด้วยผู้คนในวงการบันเทิงเหมือนกัน
โอ้โห ก็ก็ตักเนี่ยเขาก็มีเออเขาเรียกอะไรญาติผู้ใหญ่ญาติสนิทที่เป็นคนในวงการด้วยนะ
ค่ะ อ่ะหม่อมน้อย
เอออ่ะเออน้าแอดน้าแอดคาราบาวแล้วก็นี่ไงพี่
นะแอด ตูนบอดี้สแลม
ตูนบอดี้ ตูนบอดี้สแลม
อืม
ซึ่งเมื่อเช้านี้แบบว่าตายแล้วแบบว่าคือแบบเป็นศิลปินนะมีศิลปินมาแบบร่วมงานแล้วก็มีดาราที่แบบว่ามาร่วมงานเออมีพลอยเชอร์มานพี่แป๋วแล้วก็มี
เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ ใช่มีไก่วรายุทธด้วย
เออแล้วก็มีวูดดี
ดีใช่
้ใช่มีหลายคนเลยอะแบบว่า
หลายคนแล้วก็หม่อมน้อยไงหม่อมหลวงหม่อมหลวงพันเทวเทวกุลก็มา
แล้วก็มีพี่ปื๊ดไง ใช่พี่ปื๊ดธนิตไงจินกูล
ใช่พี่ปุชนิดเป็นผู้กำกับบางระจันไงที่ตั๊กเขาเล่นเรื่อง
ถูกต้องเขาเขาปั้นกันมานะอืม
ใช่ก็โด่งดังจากเรื่องนี้นะบางระจัน
ใช่แล้วอืมแล้วก็บอกว่าแล้วก็เรื่องส่วนเรื่องลูกพี่แบบคนไอ้ส่วนส่วนเรื่องแต่งงานทุกคนก็อยากรู้ไงว่าเออมั่นแล้วมีพิธีมั่นวันนี้แล้วเนี่ยจะแต่งงานเมื่อไหร่ก็บอกว่าเป็นปีหน้าอาจจะเป็นปีหน้าแล้วก็ส่วนเรื่องทายาทเนี่ยเจ้าสัวก็บอกว่าขอให้แต่งงานก่อนได้ไหมแล้วก็เออค่อยพูดถึงเรื่องลูกแต่ว่าอยากมีลูกเขาบอกอยากมีลูกอืม
ค่ะ อืม อืม อืมอยากรู้เห็นบอกเรื่องแต่งงานคุณแม่บอกคุณแม่บอกว่าอาจจะเป็นเมษา
เมษาใช่แม่เล็กก็ไม่แน่ก็อาจจะต้องดูเลิกแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เท่ากับว่าเราได้คือมั่นหมายกันแล้วแล้วก็บอกว่า
แต่ก็ไม่แน่นะก็เลยต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะยังไง อืม
ต้องเหมือนเรียนรู้กันไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันที่แต่งงานว่า
อืม อืม
เราสามารถจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยาได้หรือเปล่า
อืม อ่ะเห็นบอกโพสต์อินสตาแกรมด้วยตั๊กบงกชเออว่ายังไง
โอ้พี่แป๋วแบบว่าคือคือตั๊กเนี่ยตอนตอนที่มีพิธีเขาก็ยังคงไม่ได้แบบโพสหรอกพี่แป๋วแต่ตอนที่หลังจากเสร็จพิธีเนี่ยนู่นนี่นั่นตั๊กก็โพสรูปแหวนบ้างอะไรบ้างแบบโชว์แบบเวทแหวนเพชรสามกะรัตแต่หลังจากนั้นเหมือนทานข้าวกับเจ้าสัวบุญชัยเนี่ยพี่แป๋วแล้วก็สนิทชิดเชื้อแล้วก็มี
อืม
เหมือนแบบเขาเรียกอะไรเขียนใน iPad ปะใน iPad หรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขียนว่า
อืม
ผัวข้าใครอย่าแตะสงสงสัยสงสัยน้องคงขำๆอะอารมณ์ขำๆ
เอ๊ยยังไง แล้วน้องคงอินนะนึกว่าเจ้าสัวเนี่ยเป็นหรือเจ้าหัวนะไอ้ได้ข่าวว่าเพิ่งมั่นนะเมื่อเช้านะ
อิน คือมันน้องคงอารมณ์ขำๆอ่ะ
อารมณ์คำๆมันสนุกสนุก
เพราะเพราะตาเขาเป็นคนตลกอารมณ์ดีอยู่แล้วไงเออ่อารมณ์ขำๆไปผัวใครผัวข้าใครอย่าแตะนะก็ยังยังเป็นแบบว่า
อืมใช ใครแตะ อ่ะ ก็ถ้าเกิดเป็นผัวข้าใครแตะต้องซ้อนมอไซค์ด้วยนะ <laughs> ต้องขับซิ่งนะ
<laughs> กับซิ่งกับซิ่งอ่ะก็ยินดีกับตั๊กด้วยนะพี่แบ่วเพราะเราก็เห็น
ใช เราสองคนก็ขอแสดงความดีกับน้อ่งสาวด้วยนะ
ใช ใช่ดีใจเลยอ่ะดีใจแทนแม่ด้วยเออแม่เล็ก
ดีใจมากๆนะนะบอกว่าอิ่ม
<laughs> เออหน้าเพนหรือหน้าใคร
ล่าเพนแบบว่ามีดูมีความสุขประหนึ่งมันแบบว่าเออเหมือนเป็นญาติสนิทหรือไม่ก็เป็นเป็นเจ้าสาวเองนะเป็นคู่มั่นเอง
เหมือนเหมือนวันเองใช่ไหมเหมือนวันเอง ไม่ก็ตื่นเต้นไงก็แบบว่าเห็นเราก็เห็นใช่ไหมแล้วแบบอยู่ดีก็เซอร์ไพรส์แบบโอ้
ใช่ อ่ะ
อะไรอย่างงี้
ว่ากันต่อกับอีกหนึ่งข่าวคราวในวงการบันเทิงดีกืว่านะเพนนะ
อ ม ค่ะ
เรื่องราวของน้องสาวเพนนะพลอยเชอร์มาน
อีกแล้ว <laughs>
อ่ะมีผู้เขามีผู้จัดการส่วนตัวที่เป็นแบบว่าผู้จัดการคู่ใจรู้ใจกันมานะ
ที่ที่ที่ ใช่จริงแต่จริงๆแล้วก็เพิ่งมาดูไม่นานนะพี่แป๋วสองปีเพราะว่าก่อนหน้านี้แม่แหม่มไงดูแม่ของพลอยเนี่ยดู
ชื่อน้องมิว สองปีเห็นบอกสองปี เป็นคนดู อ่ะล่าสุดพลอยเชอร์มานก็ออกมาพูดแล้วนะคะว่าตอนนี้ไม่ได้ดูคิวแล้วก็คือธันวาคมเนี่ยก็คือคงจะไม่ได้ดูคิวแล้วเป็นว่า
ค่ะ อืม
เหตุผลก็มีคนสงสัยเยอะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ว่ามิวค่อนข้างมีปัญหา
มีปัญหา
กับก่อนหน้านี้เรื่อง organize ว่าการพูดจา
เรื่องภาษงภาษีเรื่องอะไรอย่างงี้
เรื่องภาษีและการประสานงานที่ดูเหมือนจะคล้ายผิดพลาด
อ่า ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ล่าสุดก็มีปัญหาอีกกับ organize ที่ว่าของพอพัทรพลอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเป็นเรื่องเป็นราวไม่ให้
ใช่ค่ะ อืมที่บอกว่าแบบว่าไม่มีสื่อไม่เชิญสื่ออะไรอย่างงี้
ไม่ให้สัมภาษณ์นู่นนี่นั่นมีการเหวี่ยงวีนอะไรกันเรื่องยาวใหญ่โตกันไป
ค่ะ อืม
คนก็เลยถามว่าเป็นเพราะข่าวคราวที่เกิดขึ้นเป็นความผิดพลาดของผู้จัดการส่วนตัวหรือเปล่าถึงได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยพลอยเชอร์มานก็บอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่มิวเนี่ยเขาขอออกเองออกไปที่เพื่อที่จะไปทำกิจการธุรกิจส่วนตัวกับครอบครัว
ค่ะ อืม อืม
ไม่เกี่ยวกับข่าวคราวหรือไม่เกี่ยวทำงานผิดพลาดถามว่าที่ผ่านมาน่ะผู้จัดการส่วนตัวเขาเนี่ยทำงานผิดพลาดหรือเปล่ามันก็มีบ้าง
ค่ะ
เพราะว่าใครมาทำงานกับพลอยก็ต้องแบบว่าก็ต้องเครียดนะเพราะว่าไหนจะแบบว่าคิวละครไหนจะคิว
อืม อ่า อีเวนต์
โฆษณา organize event อะไรเงี้ยเยอะแยะคนก็ต้องแบบเยอะมันเยอะมันเยอะแยะไปหมดแล้วทุกคนก็แบบว่าคือกดดันน่ะใครๆก็มาขอคิวนู่นนี่นั่นก็เลยทำให้แบบ
อืม ใช่ค่ะงานเยอะ ค่ะ อืม
ก็ขอไปทำธุรกิจส่วนตัวดีกว่า
อ
แบบไม่อยากเครียดืไม่อยากอะไรแล้ว
ม
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าผู้จัดการส่วนตัวจะกลับมาขอเป็นผู้จัดการส่วนตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้
อืม อืมอ่ะตอนนี้เท่ากับว่าเอ่อพลอยก็ประกาศประกาศต้องประกาศไหม
ธันวาคม ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้หาหาคือกำลังช่วงช่วงเวลานี้คือกำลังหาอยู่
ยังไม่หา
แต่ว่าถ้าเกิดถามว่าเป็นแม่แหม่มหรือเปล่า
ธันวาคม
ก็บอกว่าคงไม่ใช่
อืม อ๋อ
แล้วก็อยากได้ผู้ผู้จัดการส่วนตัวที่เก่งๆแต่ก็ยังหาไม่เจอเพราะผู้จัดการส่วนตัวเก่งๆเนี่ยเขาก็มีงานมีอะไรกันเยอะไงคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอก็บอกนะคะว่าคนที่มาเป็นผู้จัดการส่วนตัวจริงๆแล้วมันไม่เชิงผู้จัดการส่วนตัวจะเป็นเลขาจดคิวจดหมายงานให้
<laughs> อืม จดคิวแล้วก็ดูคิวงานว่าวันนี้เวลานี้ไปต่อนี้ได้ไหมนู่นนี่นั่น
ใช่ ใช่แค่นี้ก็เครียดแค่นี้ก็กดดัน่แบบเยอะสิ่งแล้วเลยใช่
ใช เครียดนะพี่แป๋วเพราะว่าจะจัดเวลาตารางให้มันลงล็อกเนี่ยมันค่อนข้างยากนะ
ยากแล้วก็บอกว่ารายได้ในส่วนของผู้จัดการส่วนตัวที่ที่ได้รับคือมิวก่อนนั้นได้ยังไงนักข่าวก็ถามก็บอกว่าจริงๆได้แค่เงินเดือนแต่อาจจะมีแบบว่าเปอร์เซ็นต์ได้บ้างหลังจากที่แบบมิวผู้จัดการเนี่ยหางานให้แต่ส่วนใหญ่เธอพลอยก็รับงานเองอยู่แล้วไง
อืม อืมใช่ใช่พลอยรับงานเองเนาะ
นะ นะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อเป็นเงินเดือนเนาะ
ต้องเป็นเงินเดือนก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะว่าจะคุ้มหรือเปล่า
โอ้ สองแสนเงี้ยเหรอแสนหนึ่ง
ไม่รู้สิก็ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่เพนอยากจะเป็นหรือว่ายังไง
อ่า ไม่โอ้พี่แป๋วงั้นเดี๋ยวออกจากเป็นนักข่าวก่อนนะ
อย่าสิเดี๋ยวไม่มีใครมาเม้นเมาส์นะท่านผู้ชมเดี๋ยวแม่เล็กที่บ้านคิดถึงนะเพนไม่ได้หรอก
<laughs> อ๋อจริงเหรอ อ๋อ เต็มที่เลยแม่เดียวกับชื่อแม่เดียวกับแม่แม่ตั๊กมงคลเลย
ใช่ เอ๊ะ ชื่อเดียวกัน
เออชื่อเดียวกันนะ
จะมีลูกเขยบอกว่ารวยหมื่นล้านเหมือนตั๊กมงคลหรือเปล่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะแม่ดูอยู่นะ
อย่าเลยมาเข้าเรื่องคอนเสิร์ตกันดีกว่าพี่แป๋ว
อ่ะต่อกันไปเลยจ้ะ
คอนเสิร์ตเดี๋ยวหัวยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกันพี่แป๋ว
จ้ะ
ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด วันลอยกระทงนะพี่แป๋ว
ว้ายลอยกระทง
ลอยกระทงแต่ว่าจะมี
เพนหาคนที่ไปลอยด้วยได้ยัง
โอ้นี่แหมมาเข้าเรื่องนี้เลย <laughs> เข้าเรื่องตัวเองตลอดอ่ะพี่แป๋วเออ
แล้ว ตัวเองที่ไหนล่ะเขาเรื่องน้อง
ยังไม่มี ยังไม่มียังไม่ม
อ่ะกำลังีพูดถึงกังนัมสไตล์เอ๊ะคนที่เคยเต้นให้เราไปไหนแล้วเนี่ยเออไม่มีเลยดูเงียบเหงาชอบคน
นั่นน่ะสิวันนี้ไม่มาปุ้ยไม่มาพี่แป๋วกังนัมสไตล์เจ้าของเพลงฮิตนั่นคือไซนะ
อืม จ้ะ
นักร้องเกาหลีจะมาพี่แป๋วมาเมืองไทยมาวันลอยกระทงนี่แหละ
อืม
ซึ่งคุณวินิตเนี่ยรัตรัตนะเอ่อรัตนะอะไรนะเดี๋ยวนะคุณวินิตรัตนะรัตนชัยโอ้เห็นไหมโอ้ยแบบลิ้นพันกันไปหมดอะ
เออ ลิ้นพันกันเล็กน้อยแล้วตื่นเต้นนะเห็นคนอื่นเขามั่นกันไปเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจไปกับเขา
ตื่นเต้น นั่นแหละก็คือเขาเป็นคนที่แบบว่าคุยทางต้นสังกัดไง
อืม อืม
แล้วก็พาไซมาพี่แป๋วแล้วก็
อืม
คอนเสิร์ตครั้งนี้ลงทุนนะค่อนข้างเยอะเหมือนกันพี่แป๋ว
ค่ะ
ทั้งหมดห้าสิบล้านจ้ะพี่แป๋วซึ่งรวมทั้งหมดซึ่งค่าตัวไซเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่นะพี่แป๋ว
โอ้โห ห้าสิบล้านค่าตัวไซประมาณสี่สิบห้าล้าน
นี่แหละมาแล้วเขาบอกว่าคือไซเนี่ยจะจัดเต็มแน่นอนรับรองสนุกแล้วบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ย
จริงๆแล้วว่าดูแค่เพลงเดียวแค่นั้นแล้วก็คุ้มแล้วนะ
ใช่ท่าเต้นเนี่ยต้องไปไปฝึกเต้นกันนะเออ
มันต้องฝึกนะตอนนี้เป็นกันทุกคนแล้วนะ
ไม่ต้องฝึกก็เป็นเป็นกันทุกคน
อย่าให้เราได้เต้นเลยเพนเดี๋ยวว่า
เออแต่พี่ <laughs> แต่พี่แป๋วบัตรอะไม่ได้ต้องเสียตังค์นะจ๊ะเพราะว่าดูฟรีซึ่งเพราะว่าเขามีผู้สนับสนุนพี่แป๋วทั้งหมดแปด
ดูฟรี อือหือ
แปดผู้สนับสนุนเลยทีเดียวพี่แป๋ว
โอ้โหเยอะแยะมากมาย
นั่นแหละเขาก็เลยเป็นการที่ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าไปดูฟรีแต่ว่าให้ผู้สนับสนุนเนี่ยไปแจกจ่าย
สินค้าของตัวเองอืม
สินค้าของตัวเองจำนวน สองหมื่น กว่าใบพี่แป๋วเออนี่แหละแล้วก็จะจัดขึ้น
อื ม หมายถึงว่าใครเป็นแบบสปอนเซอร์ให้กับคอนเสิร์ตนี้
ใช่คือเขา สปอนเซอร์ก็จะไปแจกจ่ายให้กับผู้
ใช่ ก็ไปโฆษณาสินค้าของตัวเองในงานนั้นอืม
อ่านั่นแหละก็คือไม่เขาคงแบบโปรโมทก่อนไงเพราะมันใกล้จะถึงแล้วไงวันลอยกระทงใช่ไหมอืมแล้วก็จะจัดขึ้นนะพี่แป๋วที่
อืม ใช่
เอส ซี จี Stadium เมืองทองธานีจากเดิมที่เป็นตอนแรกเป็นเอ่ออะไรนะทะเล
อืม ธันเดอร์โดมเหรอ
ทะเลทะเลสาบ
อ๋อทะเลสาบเมืองทองธานีอืม
ริมทะเลสาบใช่เหมือนกันเดี๋ยวว่าด้วยความที่สถานที่ต้องต้องอาจจะยิ่งใหญ่กว่าไงเป็นสนามสนาม
ใช่เล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องใส่นะ
ถูกต้องพี่แป๋วแล้วก็เท่านั้นไม่พอพี่แป๋วความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้ก็คือจะมีอาโย่งเชิญยิ้มเนี่ย
ไม่ได้หรอก อืม
มาแบบแหล่เพลงกระทงนะลอยกระทงเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับวันลอยกระทงอะไรอย่างนี้แล้วก็คืออาจจะไม่แน่อาจจะมีไซเข้าไปร่วมในนั้นด้วยหรือเปล่าเพนไม่แน่ใจนะเพราะว่าคุณวินิตไม่ได้บอกประมาณไม่ได้บอกว่าแบบจะมีมาชนกันบนเวทีเลยอืม
อืม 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 อะไรยังไง จริงๆต้องเรียกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้นี่คือกระทันหันเหมือนกันเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีข่าวลือหนาหูว่าจะมาไม่มาจะมาไม่มาอ่ะสุดท้ายก็มา
กระทันหันนะ ใช่แล้ว ก็มานะมาแน่นอนแล้วก็
พี่คิดว่าอาจจะเรื่องราวของค่าตัวนะที่ยังตกลงกันไม่ได้นะ
ใช
ถึงได้ช้าอยู่แล้วเกาหลีนะเขาต้องแบบว่าหลายสิ่งอ่ะเขาคงต้องเยอะดูนี่นั่นอะไรอย่างนี้
่ หลายสิ่งเกาเกาหลีนี่เยอะมากเลยอ่ะกาดเกิดนี่เยอะจริงๆเยอะจริงๆพี่แบบซุปตาซุปตา
โอ้โห ซุปตาไง เขาก็ต้องแบบว่าเป็นร้อยสองร้อยอ่ะกว่า
อืม